กองทัพเรือได้รับข้อมูลสำคัญที่เชื่อถือได้ของกลุ่ม จี อาร์ เอ็ม เป็นข้อมูลที่พบในหมู่บ้านทะเลทรายที่แยกตัวออกมา ผมรู้สึกว่าข่าวกรองนี้ถูกออกมาป้อนโดยกลุ่ม จี อาร์ เอ็ม ให้เปลืองทรัพยากรเครื่องเราเล่นๆ แต่คำสั่งก็คือคำสั่งความร้อนจากทะเลทรายเริ่มลุกลามขึ้นอย่างช้าๆ นี่คือคำสั่ง ตอนนี้ จี อาร์ เอ็ม เคลื่อนขบวนเข้าไปในหมู่บ้านแล้ว เขาแนะนำว่าคนส่งข่าวอยู่ในพื้นที่นี้ เขามีข้อมูลสำคัญและเอกสารเกี่ยวกับแผนปฏิบัติการของกลุ่ม จี อาร์ เอ็ม ภารกิจหลักของคุณคือเอาข้อมูลเอกสารมาแล้วทำการสังหารคนส่งข่าวและผู้นำของกลุ่มทิ้งซะ อีเก้งตัวที่หนึ่งเรามีอากาศยานไร้คนขับอยู่บนตำแหน่งของคุณ เตรียมพร้อมรับคำสั่งและล็อกเป้า อีเก้งตัวที่หนึ่งคุณมีส่วนร่วมในภารกิจนี้ อีเก้งตัวที่หนึ่งถึงผู้บังคับบัญชาเปิดทางให้เราด้วย จริงๆมันชื่อว่าอีเกิลนะ แต่อยากเรียกมันว่าอีเก้งเฉยๆ คุณจะต้องลุยของคุณเอง เพราะเราอาจจะไม่อาจเสี่ยงที่จะทำลายเอกสารสำคัญด้วยการโจมตีจากโดรนได้ อ้าวอีห่าแล้วบอกทำไมว่าใช้ได้วะ อีเก้งหนึ่งถึงผู้บังคับบัญชา เป้าหมายเหมือนจะออกจากพื้นที่ไปแล้ว เราไม่สามารถติดตามได้ Whiskey Tango Foxtrot โอ้โห มึงนี่มาเป็นชื่อหนังเลย จะรู้เรื่องไหมเนี่ยชิบหาย เล่นมุกอะไรวะเนี่ย ก็รอบนี้นะฮะ เราก็มารับบทเป็นอีเก้งนะครับ หรือว่ามือสไนเปอร์สองคนนี้เองนะฮะ ที่จะมาปฏิบัติภารกิจในการลอบสังหาร อื้อ คนเดินข่าวของกลุ่ม จี อาร์ เอ็ม นะฮะ เดินมาสะดุดลูกปืนตายซะงั้น อีเก้งตัวที่หนึ่งคนส่งข่าวอาจจะออกจากพื้นที่ไปแล้ว แต่เอกสารเขาทิ้งไว้ให้กับหัวหน้ากลุ่มที่ซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้าน ภารกิจดำเนินต่อไป ก่อนอื่นเราต้องสำรวจพื้นที่ดีนะฮะว่ามีใครแอบซุ่มอยู่บริเวณนี้หรือเปล่า สวัสดีเจ้าหมาน้อย ใครเลี้ยงนายเนี่ย นายคงไม่ใช่หมาบอมของกลุ่ม จี อาร์ เอ็ม ใช่ไหม ถ้านายใช่ฉันคงต้องกำจัดนายทิ้ง ตอนแรกเขาบอกว่าภารกิจนี้รับข้อมูลมาจาก SecNav นะฮะ ซึ่ง SecNav เนี่ยมันก็คือ Secretary of Navy นะฮะ หรือว่าเลขาธิการกองทัพเรือ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากองทัพเรือมันเกี่ยวอะไรกับสงครามตะวันออกกลางนะ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ เพื่ออรรถรสในการรับชมนะฮะ จะได้สนุกยิ่งขึ้น เฮ้ย มีรถบรรทุกมา โอ้ ทหารมากันเต็มเลย นี่ไงสะดุดกระสุนปืนไปอีกหนึ่งศพ มาอีกไหม นั่นเดินลาดตระเวนใช่ไหม นี่โดนไปสองศพมาอีกเปล่า อืม รถบรรทุกไปซะแล้ว โถเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเขาโรเจอร์อะไรวะ เวรกรรมแม่งอ่านไม่ทันนะ มัวแต่ยิงโถ พลาดเลย อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ก็หลักๆก็รู้แล้วแหละว่าต้องมาล่อสังหาร แล้วก็ไปสอยอีคนที่มันเดินเอกสารนั่นเองนะครับ อ่ะ ไป อีเก้ง ได้เวลาลุยต่อละ เราจะซุ่มๆเดินเข้าไปตามพุ่มไม้นะ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่านะ ฉันเจอเสือตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะยิงฉันไหม ฉันจึงตอบไม่ใช่เป็นไปฉันเลยไม่ยิงนาย มันเกี่ยวอะไรกับเกมวะเนี่ย <laughs> เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วกันนะ กลับมาเรื่องของเราต่อดีกว่านะฮะ ตอนนี้เรากำลังล่า จี อาร์ เอ็ม กันอยู่นะครับ ซึ่งเราก็คงไม่อยากบุกตรงกลางเมืองหรอก เพราะไม่รู้ว่าศัตรูมันจะโผล่มาเยอะแค่ไหน เอาเป็นว่าเราไปตรงสะพานนี้แล้วกัน สะพานเล็ก ซ้ายสุด หนีพวกรถด้วย เผื่อมันมีรถอะไรวิ่งผ่าน เอ้ย เห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ ซัตเตอร์กดติดวิญญาณหรือเปล่า ไม่ใช่นะ อ่ะวิ่งต่อ สงสัยจะเป็นกลุ่ม จี อาร์ เอ็ม กำลังล่าเสือดำกันอยู่นะ ยิงกันปอแป๊ะปอแป๊ะ เฮ้ย ต้องค่อยๆย่องเข้าไป แอบข้ามสะพานไปแบบเงียบๆ อารมณ์เหมือนเราเป็น สแต็กเกอร์ใน shooter นะ โอ้ มันใช่เลย เป็นมือสไนเปอร์ แล้วก็มากันสองคนอย่างนี้ ส่องหาศัตรูก่อน เพื่อความชัวร์เราต้อง สังเกตทุกฝีก้าวว่ามีใครกำลังแอบมองเราอยู่หรือเปล่านะจ๊ะ ฝั่งนู้นไม่มีนะ โอเค ด้านหลังก็ไม่มี อ่ะ ปลอดภัย อ่ะ มีซุ่มอยู่ในน้ำไหมก็ไม่มี ถือเป็นการหยุดชมวิวไปด้วยในตัวนะ อ่ะ ได้ที่แล้วก็ไปกันต่อ มาหลบอยู่ตรงพุ่มไม้ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนขบวนต่อไปเรื่อยๆ ขยับตรงนู้นละกัน อันนี้ถ้าศัตรูโผล่เข้ามาในแผนที่เขาจะไม่ไม่แสดงให้เราเห็นนะฮะ ยกเว้นแต่ว่าเราเปิดใน first person หรือว่ามันเข้ามาระยะใกล้จริงๆนะครับ มันถึงจะมองเห็นศัตรูนะ เพราะฉะนั้นเราไม่แน่ใจว่าเราอาจจะโผล่ไปจ้าเอ๋กับมันต่อหน้าเลยก็ได้ ก็เลยจำเป็นต้องแอบย่องเข้ามา อ่า เข้าดงต้นหมามุ้ย ลัดเลาะไปตรงกำแพง เราก็จะใช้กำแพงเป็นที่กำบัง เจ๊ะ เดี๋ยวเรามาแอบดูรู้สึกว่าจะมีอยู่ในเมืองนะ เล็งดูแป๊บหนึ่งนั่นไง นั่นไง อือหือ ซัดไปหนึ่งศพ ถ้าไม่เปิด first person นี่ก็ไม่เห็นหรอกว่ามันยืนกันเป็นดงขนาดนี้นะ วิ่งเข้าไปให้ตายโง่ๆก็ซวยไปนะ นี่ไงซัดหน้าไป โดนอีกศพไหม เรียบร้อย เดินย่องๆ จะหลบไปไหนเล่าโอ้โธ่ นี่โผล่แต่หัว ไม่ซัดละกัน นี่กลัวพลาดนะ ปกติเนี่ยถ้าให้บอทเล็งนะครับ มันก็จะต้องเล็งให้เป้านิ่งที่สุดก่อน แล้วมันถึงจะยิงให้เรานะ แต่ถ้าเราควบคุมเองเราก็ ซัดได้เลยนะ พร้อมเมื่อไหร่ก็ซัดได้เลยนะ คิดว่าเป้ามันเข้าตัวศัตรูก็ยิงไปนะ มันจะยิงได้ไวกว่า ต่อเนื่องกว่า มากกว่าสั่งบอทให้ยิงนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมายิงเอง อยู่หลังด้าน ยิงเข้าให้เรียบร้อย คอหอยแตก นี่ อืม เรียบร้อย ชักกระสุนไป แล้วก็ล้มตึงไปแล้ว อือหือ หลบทัน มาอีกไหม อืม ไม่ต้องมาเดินย่องย่อง เห็นหมด อือหือ ยิงไม่โดน สงสัยติดกำแพง อ่า โผล่หัวมาแล้ว อือหือ หมอบอย่างรวดเร็วเลย รู้ได้ยังไงนะ สงสัยเลี้ยงกุมารไว้นะกุมารแอบสะกิดบอก อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมึงวิดพื้นเหรอ อืม นี่ไงล่ะล่วงไป โอ้โหเป้านิ่งมาก เนี่ยต้องรอแล้วก็ยิง มีอีกไหมมีอีกไหม อะโตนั่นไงนี่ไงเรียบร้อยไข่แหกไปอ่าล่วง หมดกองนะรู้สึกอือหือสไนเปอร์สองคนไปลุย ได้เวลาลุยแล้วเราเก็บไปต้องหลายคนละนั่นนั่นนั่นยังมีอีกยังมีอีกอ่ะรอบนี้รอดูเห็นไหมกว่ามันจะยิงให้อือหือ ลีลาเยอะนะ อ่ะบุกเข้าไป โอเคมีเป้าหมายอยู่ตรงนั้นนะรู้สึกว่าจะเป็นไอตัวหัวหน้าที่เก็บเอกสารสำคัญนั่นแหละ จะหลบอยู่ตรงนั้น อ่ะอ่ะมาอีกแล้วโผล่มาอีกแล้ว อืม โดนกระเด็นแบบหนัง ช่องเจ็ดเลยนะ น่าจะตัวประกอบตัวเดียวกัน อีกแล้ว แอบอยู่ตรงหลังต้นไม้อ่าหลังกำแพง ค่อยๆกระดึบกระดึบเข้ามา คิดเลยว่าจะรอด ยิงสู้กับสไนเปอร์ระยะไกลอ่ะมันต้องมีชั้นเชิง ถ้านายไม่ได้ hack มานายสู้เราไม่ได้หรอก อ่าอ่าอ่าห้าวห้าวห้าวนี่ไงล่ะกระเด็น เจอ heavy เข้าไปนะนัดเดียวกระเด็นเลย ไป วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่านะต้นไม้เยอะอีกแล้ว ตอนนี้ boss leader มันไปแอบอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวพี่เล็งเองกับมือเลยมา เหมือนมีตัวเผือกนะ อ่าใครมันแอบเผือกนี่ไงเจอแล้ว โป้งเขาให้ฮะล่วงไป อ่าตัวเผือกตัวที่สองเนี่ยโผล่หัวมาต้นไม้ เตรียมตัว โป๊ะเข้าให้อ้าวติดต้นไม้ครับบรรลัยโถ อีกรอบอีกรอบอีกรอบเล็งรูนี้แล้วกัน นี่แหละไม่มีพลาดโป้งครับไข่แหก ยิงหน้าอกโดนไข่ อ่าไป มีอีกไหมมีอีกไหม อ่าเหลือตัว leader ตัวเดียวแล้ว เดินดองแดงดองแดงยิงตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอืม ยืนเท่ ทำฟอร์มเหมือนเหมือนฝึกมา ยี่สิบปีแล้วนะ นั่นไงหัวเกรียนด้วย โป้งเข้าให้ กองทัพเรือได้รับข้อมูลกองทัพเรือได้รับข้อมูลสำคัญที่เชื่อถือได้ของกลุ่ม จี อาร์ เอ็ม เป็นข้อมูลที่พบในหมู่บ้านทะเลทรายที่แยกตัวออกมาผมรู้สึกว่าข่าวกรองนี้ถูกออกมาป้อนโดยกลุ่ม จี อาร์ เอ็ม ให้เปลืองทรัพยากรเครื่องเราเล่นๆแต่คำสั่งก็คือคำสั่งความร้อนจากทะเลทรายเริ่มลุกลามขึ้นอย่างช้าๆ นี่คือคำสั่ง ตอนนี้ จี อาร์ เอ็ม เคลื่อนขบวนเข้าไปในหมู่บ้านแล้ว เขาแนะนำว่าคนส่งข่าวอยู่ในพื้นที่นี้ เขามีข้อมูลสำคัญ และเอกสารเกี่ยวกับแผนปฏิบัติการของกลุ่ม จี อาร์ เอ็ม ภารกิจหลักของคุณคือเอาข้อมูลเอกสารมา แล้วทำการสังหารคนส่งข่าวและผู้นำของกลุ่มทิ้งซะ อีเก้งตัวที่หนึ่ง เรามีอากาศยานไร้คนขับอยู่บนตำแหน่งของคุณ เตรียมพร้อมรับคำสั่งและล็อกเป้า อีเก้งตัวที่หนึ่ง คุณมีส่วนร่วมในภารกิจนี้ อีเก้งตัวที่หนึ่งถึงผู้บังคับบัญชา เปิดทางให้เราด้วย จริงๆมันชื่อว่าอีเกิลนะ แต่อยากเรียกมันว่าอีเก้งเฉยๆ คุณจะต้องลุยของคุณเอง เพราะเราอาจจะไม่อาจเสี่ยงที่จะทำลายเอกสารสำคัญด้วยการโจมตีจากโดรนได้ อ้าวอีห่าแล้วบอกทำไมว่าใช้ได้วะ อีเก้งหนึ่งถึงผู้บังคับบัญชา เป้าหมายเหมือนจะออกจากพื้นที่ไปแล้ว เราไม่สามารถติดตามได้ Whiskey Tango Foxtrot โอ้โห มึงนี่มาเป็นชื่อหนังเลย จะรู้เรื่องไหมเนี่ยชิบหาย เล่นมุกอะไรวะเนี่ย ก็รอบนี้นะฮะ เราก็มารับบทเป็นอีเก้งนะครับ หรือว่ามือสไนเปอร์สองคนนี้เองนะฮะ ที่จะมาปฏิบัติภารกิจในการลอบสังหาร อื้อ คนเดินข่าวของกลุ่ม จี อาร์ เอ็ม นะฮะ เดินมาสะดุดลูกปืนตายซะงั้น อีเก้งตัวที่หนึ่ง คนส่งข่าวอาจจะออกจากพื้นที่ไปแล้ว แต่เอกสารเขาทิ้งไว้ให้กับหัวหน้ากลุ่มที่ซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้าน ภารกิจดำเนินต่อไป ก่อนอื่นเราต้องสำรวจพื้นที่ให้ดีนะฮะว่ามีใครแอบซุ่มอยู่บริเวณนี้หรือเปล่า สวัสดีเจ้าหมาน้อย ใครเลี้ยงนายเนี่ย นายคงไม่ใช่หมาบอมของกลุ่มจีนคงต้องกำจัด Get your ass over here นะ แม่งมันมันใช้คำนี้จริงๆนะ ย้ายตูดของคุณออกมาที่นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆย่องออกไปนะ เราจะกลับทางเดิมมาทางไหนกลับทางนั้น เพราะคิดว่าเราเคลียร์หมดแล้วแหละ น่าจะปลอดภัยที่สุด ต้องค่อยๆแอบย่องๆก่อน ศัตรูมันมาเรื่อยๆเลยนะ รู้สึกมันมีกองกำลังเสริมมานะ โดยวิธีแห่งสไนเปอร์เราต้องค่อยๆไป อ่า มีการยิงกันเกิดขึ้นที่ฐานตรงนี้ โอ้โห นี่หน่วยซิลทีมมากันแค่หกคนเหรอเนี่ย เขาอยู่กันเป็นหมู่บ้านเลยนะ เป็นคณะเลยนะ ค่อยๆกระดึ๊บไป ขากลับออกจะรอดหรือไม่รอดก็เนี่ยแหละฮะ ได้ลุ้นกันละ อืม ดูทางแล้วน่าจะอ้อมไกลมาก เพราะเราไม่กล้าบุกไปตรงๆ เดี๋ยวตายฟรีนะ ต้องออกมาทางเดิมดีกว่า เพื่อความชัวร์ กระดึบ กระดึบ กระดึบออกมา เอ้ยเอ้ย รถกระบะ โอ้โห ตกใจหมด มันไม่เห็นเรานะ โอเค มันไม่เห็น อ่า มันยังจอดแอบอยู่ตรงนั้น อืม ขับไป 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 ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อืม นั่นแหละ ใช้ได้ ดีนะที่ใส่ชุดลายพรางนี้มานะ ชุดเกวี่นะ รอดรอด มันเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> มันเป็นหน่วยสไนเปอร์นะ มัน มันมีให้อยู่แล้ว มันไม่ต้องมาเลือกชุดเองนะนี้ ค่อยๆกระดึ๊บออกไป เรื่อยๆ และเรื่อยๆ แอบเข้าพุ่มไม้ นี่คือพุ่มไม้ที่เรามานะ ใช้สัญจรขามา อ่ะ โอเค มา แอบอยู่ตรงกลางสี่แยก มิสซิสซิปปี ถุย ไม่เกี่ยว อ่า รถกระบะมาอีกแล้ว ไปนะ อย่ามายุ่งกันนะ โอเค ลุก ดูสักนิดนึง อ่ะ เอา เอา วนกลับมา วนกลับมาทำไม วนมาทำไม อ่ะ จิบหายแล้วจอดตรงนี้ด้วย อื้อหือ นี่ไงล่ะ สั่งสอนไปที อ่ะ ไป come on come on กลับกลับ มีสักตัวหนึ่ง เราต้องรอดออกไปให้ได้ เราจะไม่เอาชีวิตมาทิ้งไว้กับภารกิจนี้ มันเป็นแค่ภารกิจที่เราไม่ได้ออกไปบู๊อะไรกับใครมาก แค่แอบซุ่มๆกระดึบกระดึบอยู่ตามพุ่มไม้ ทำไมวิ่งตามกันไม่ค่อยทันเลยตัวหลัง มีทางแอบที่อื่นไหม โอเค อันนี้เป็นสะพานเล็กคงไม่มีรถข้ามมา ช้าจังเลยเนี่ย มาเร็วๆหน่อย เออ โอ้โห ใจร้อนแล้วเนี่ย ไปไป อ๋อ โอเค ฮิว ฮิวอยู่ใช่ไหมอ่ะ ฮิวต่อไป ดูท่าเวลาเขาฮิวนะครับ อืม โอเค เสร็จแล้ว ลุยต่อ จะเจอดักอีกไหมเนี่ย ตุ้มๆต่อมๆงานนี้ ไม่ได้ลุ้นอะไรมาก เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวศัตรูมาเพิ่มแล้วเราจะซวยกันนะ เอาละแอบขึ้นเขาแล้วเว้ย ไปแล้ว ไปแล้ว แอบตามพุ่มก้อนหินก่อน อืม โอเค มีใครไหม ไม่มีนะ เดี๋ยวไม่ใช่ศัตรูแอบกลับมาดักทางนี้ไม่ไหวนะ โอเค จูจีกันพอแล้ว ไป ไปต่อ อันนี้มันบ้านที่ตอนเราเริ่มมาเลยนี่หว่าหลังนี้ โอเค กลับมาจุดเริ่มต้นละ เหลืออีกนิดเดียว นี่เราอ้อมแมปกันเลยทีเดียวนะ จริงๆมันต้องขึ้นไปข้างบน แต่เราลงมาข้างล่างนะ เพื่อความชัวร์ มันน่าจะ safety กว่า เป็นทางที่เราเคลียร์มาแล้ว มาทางไหนกลับทางนั้นครับพี่น้อง ในเมืองมีรถกระบะ ดักตบสักตัวดีไหมก่อนไป หรือว่าไปเลยดีกว่านะ จะไม่เสียเวลากับตรงนี้ นะมีคันละ คันนั้นจอดนิ่งเลยนะครับ standby รอ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีผลนะ อ่ะ ลองส่องดูนิดนึง เก็บต้องเก็บแต้ม ไม่เห็น ไป งั้นไปต่อ น่าจะจอดอยู่หลังตึกนะ เลยมองไม่เห็น ขึ้นมาที่สูงหน่อยก็ได้ อ่ะ ชะแวบแอบดูรถกระบะ เออ ระยะมันก็น่าจะมองเห็นนะ ทำไมมันไม่เห็นวะ อืม ลองเล็งอีกรอบ นี่ ขับไปพอดีนะ กว่าจะเล็งได้ อืม แล้วระยะเวลารถวิ่งเนี่ยมันยิงยากมากเลยเพราะเกมนี้นี่มันต้องเผื่อระยะด้วยนะระยะที่กระสุนมันจะพุ่งไปโดนศัตรูนะครับ ต้องเผื่อระยะด้วยนะเกมนี้ไม่ธรรมดานะ ค่อนข้างสมจริงพอสมควร โอเคมาเจอรถกระบะแล้ว เป็นกระบะของศัตรูที่โดนยิงพังไว้ ไป งั้นเราขึ้นกระบะหนี โอเค นี่แหละพี่น้องไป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  โอเคคนขับคนขับด่วนเร็ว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 เดี๋ยวกองกำลังเสริมมาเร็ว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 ไปไปไป วิ่งบังคับเองเลย ให้ให้ เอ ไอ มันบังคับเองมันช้านะไม่ทันใจไปเองเลยครับพี่น้องทำไมมันช้าจังเลยโอ้โหยางแตกโถเอ้ย ยางหลังด้วยยางหลังฝั่งซ้าย แหมไปมันเรือเกลือเลย ค่อยๆไปค่อยๆไป ยิงสู้กับใครโอ้ตกใจหมดนึกว่าพวกมันโอเคพวกเราเอาหน่วยซิลทีมที่มาช่วยนี่เองนะจบภารกิจ ก็ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่สามนะฮะจบไปแล้วอาจจะไม่ได้มีบู๊อะไรมากเพราะว่าจะเป็นแนวแบบเครียดๆหน่อยกดดันค่อยๆกระดึบกระดึบไปให้มันลุ้นเล่นๆนะว่าจะมีตัวอะไรโผล่มายิงเราหรือเปล่าเราสามารถสังหารศัตรูไปได้ทั้งหมดสามสิบคนนะกับรถอีกหนึ่งคัน ก็ถือว่าเป็นสถิติที่น้อยกว่ารอบที่แล้วเยอะเลยสอยไปเกือบห้าร้อยนะ ก็สนุกดีนะครับมีหลายอารมณ์เลยมีอารมณ์แบบบู๊บ้างมีอารมณ์แบบ Defender บ้างคุ้มกันฐานแล้วก็มีลอบสังหารอะไรอย่างงี้ก็ตื่นเต้นดีนะต่อไปจะเป็นอารมณ์ไหนอีกก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอติดตามกันในตอนที่สี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบภารกิจลอบสังหารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ติดตามนะฮะแล้วก็ช่วยแชร์ให้กันด้วยก็ดีนะฮะ